คลิปในวันนี้นะครับยามเช้าๆแบบนี้ผมจะพามาดู ต้นอินทผลัมต้นนี้เป็นพันธุ์บาฮีนะครับที่ปลูกแบบใช้เมล็ด แล้วผมก็จะให้ดูเนี่ยครับ ต้นเนี้ยมันมีเป็นเหมือนกระเปาะกระเปาะตรงนั้นนะครับ ที่ เป็นที่สำหรับพอเราเขาบานออกมาแตกออกมามันจะเป็นดอกอยู่ข้างในนะครับ ก็จะให้ดูว่า ปลูกเม็ดเนี่ย ต้นมันก็สามารถมีดอกได้นะครับเพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือว่า เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียซึ่งที่สวนของเราอ่ะมันมีต้นตัวผู้หลายต้นแล้วนะครับแต่ต้นตัวเมียจะยังน้อยอยู่ นะครับสำหรับพวกที่เป็น ปลูกด้วยเมล็ดทั้งหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็ต้องมาลุ้นด้วยครับว่า สมมติว่าเป็นตัวเมียเนี่ยแล้ว มันจะ ให้รสชาติเป็นยังไงมันลูกมันจะดีดกขนาดไหนนะครับมันก็จะมี ข้อเสียตรงนี้นะครับ แต่ว่าข้อดีก็มีเพียงแค่ข้อเดียวนะครับก็คือว่ามันราคาถูกนั่นเอง คือปลูกด้วยเมล็ดมันก็แค่แบบ เมล็ดที่เราทานจาก ต้นหรือจาก เอ่อร้านที่เราทานแล้วอร่อยก็ ก็คาดว่าน่าจะเป็นคือแบบ เราก็คาดหวังได้อย่างเดียวครับว่ามันจะ มีรสชาติที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า เรื่องของการเติบโต ผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันนะครับคือต้นนี้ก็ค่อนข้างจะเติบโตได้เร็วเหมือนกัน ต้นนี้ประมาณ ปีกว่าๆได้ครับก็โตเร็วเหมือนกันนะครับแบบนี้ ถ้าดูข้างในนะครับผมนับจำนวนมันก็จะมีกระป๋อแบบนี้สองอัน นี่ครับอันนี้หนึ่งอันแล้วก็ อันนี้สองอันนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าต้นนี้ต้นพันธุ์บาฮีที่เป็นปลูกเมล็ดปลูก ปลูกด้วย เมล็ดเนี่ยมันจะ ให้ผลผลิตถ้าในกรณีที่มันเป็นตัว ตัวเมียนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นปีแรกของเขานะครับ ให้ดูลักษณะ ขนาดของต้นอีกทีนะครับก็ ประมาณนี้ครับ อันนี้พ่อผมเขาปลูกไว้ติดริม ถนนทางเดินตรงนี้เลยถนนทางเข้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้มันก็จะมี นี่นะครับ ต้นนี้มันมีราสนิมนะครับเดี๋ยวต้องเอา เอาสาร ป้องกันรามาฉีดอีกทีหนึ่งผสมน้ำนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็มีกระเป๋าหนึ่งนะครับ นี่หนึ่งอันตรงนี้เหมือนกันนะครับ ที่เป็นดอกนะครับ ก็ จะต้องมารอลุ้นว่าจะเป็นดอก ดอกอะไรนะครับดอก พันธุ์ไหน ส่วนต้นทางฝั่งฝั่งนี้มันมีนี่ ของเขามาแล้วนะครับนี่ ต้นนี้จะต้น ใกล้เคียงกับต้นนั้นที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ ต้นนี้จะใหญ่กว่าแล้วก็มีดอกออกมาแล้วด้วยครับนี่ ที่ผมบอกไปนะครับก็คือมันมีกระเปาะแบบนี้อยู่แล้วก็เป็นดอกออกมาแล้วแต่ว่ามันขนาดเล็กนะครับเพราะมันเป็นปีแรกของเขาแล้วก็ อย่างที่ผมบอกครับมันก็เป็นตัวผู้ไปแล้ว เนี่ยครับเป็นเป็นดอกตัวผู้ไปแล้วเฉลยแล้วนะครับอันนี้เฉลยแล้วก็เป็นตัวผู้ เนี่ยครับก็เป็นข้อเสียนะครับที่เราไม่สามารถที่จะล็อก ล็อกพันธุ์ของเขาได้นั่นเองนะครับ เฮ้นี่ก็ต้นหนึ่งครับ ก็มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังนะครับ ต้นนี้ยัง
ต้นโน้นน่ะตัวผู้
ต้นนี้ก็ยัง
ต้นโน้นเป็นตัวผู้แล้ว
แล้วก็ต้นนี้ นี่ครับเล็กนิดเดียวเองอะต้นนี้ ปีหนึ่งได้นะพ่อเนาะ ตัวผู้เหรอ นี่ตัวผู้เหมือนกันครับเห็นไหมอ่าใช่จริงๆด้วย นี่ครับ เนี่ยครับ เป็นตัวผู้ไปแล้ว เนี่ยครับก็คือ ข้อพึงระวังนะครับ ถ้าเราจะปลูกแบบเล่นๆนะครับไม่ได้เน้นแบบว่า จะต้องทำเป็น เชิงเศรษฐกิจเชิงรายได้อะไรนะครับก็ปลูกเล่นๆได้ครับเนี่ยอันนี้ก็คือแบบ เป็นสวนที่ เราปลูกกันแบบ เล่นๆด้วยฮะทีเล่นทีจริงประมาณนั้นนะครับ ก็ได้ผลผลิตออกมาเป็นแบบนี้นะครับผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ ก็ คลิปนี้ก็พามาดูผลผลิต ที่เป็น ผลลัพธ์ของเขาที่เป็นเป็นดอกอะครับชุดแรกของเจ้า พื้นที่เหมือนประมาณ เชิงทดสอบ อินทผลัมก็มีแค่สองแถวนี้ แปดต้นตรงนี้นะครับก็ทดสอบกันดูว่าจะเป็นยังไงครับถ้าเป็นตัวผู้ก็ตัวผู้ไปไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราเอาดอกของเขาครับมาผสมกับตัวเมีย ก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูพวกต้นที่เป็นต้น จากเนื้อเยื่อ เพิ่มเติมอีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับแค่พามาดูเฉยๆว่าผลลัพธ์ที่เราได้ทดสอบทดลองดูเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย